มัดดาตัง สวัสดีทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าการประชุมจกบ.นั่นเองค่ะ จัดโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 2 ของปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ในเช้าวันพุธที่ 26 มีนาคม ซึ่งเข้าสู่ระยะเวลาสิ้นสุดไตรมาสที่ 2 เข้าสู่ภาคฤดูร้อนที่ร้อนมากๆ อย่างไรแล้วก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ การประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง ครั้งที่ 2/2568 ในวันนี้ มีสหกรณ์ที่ต้องติดตามผลความคืบหน้าการแก้ไขต่อเนื่องจากการประชุมครั้งที่แล้วจำนวน 6 แห่ง ซึ่งในวันนี้มีผู้แทนจากสหกรณ์เข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ ทั้งนี้คณะทำงานได้ให้คำแนะนำเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ ติดตามและแก้ไขปัญหา ทั้งในด้านการดำเนินงาน การดำเนินธุรกิจ และการบริหารจัดการ ตลอดจนคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อันจะสามารถนำไปแก้ไขได้อย่างเหมาะสม โดยมีเป้าหมายคือ ลดจำนวนข้อบกพร่องที่มีอยู่ หรือที่จะมีเพิ่มขึ้นในประเด็นเดียวกันได้ค่ะ ในการนี้คณะทำงานขอฝากทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันในการดูแล ส่งเสริม ให้คำแนะนำ ตลอดจนหาวิธีการแก้ไข วิธีการดำเนินงาน และแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง อันจะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรของเรา ดังคำที่ว่า We are hope เราคือความหวังของเกษตรกร เพื่อที่พวกเราจะได้พัฒนาไปพร้อมๆกัน มีความมั่นคงและระบบที่ยั่งยืนค่ะ ท้ายนี้กลุ่มตรวจการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณคณะทำงานทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เสียสละเวลาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ และช่วยกันคิดหาทางออก หาแนวทางแก้ไขปัญหา และให้คำแนะนำต่างๆ แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง ได้นำไปปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางป้องกันเหตุอันอาจก่อให้เกิดความเสียหาย หรือเกิดผลเสียต่อองค์กรอันเป็นที่พึ่งของหมู่มวลสมาชิกได้ต่อไปค่ะ และสุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ทำให้การประชุมจกบ.ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี แล้วพบกันอีกทีในการประชุมครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ